คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมขุนพลกิเลนผยองของเรานั้นพ่ายแพ้ให้กับทีมโอสถสภา M150 สระบุรีไป 5-1 นะครับโค้ชคาลิสโตก็ได้มีการเรียกนักเตะมาคุยเป็นรายบุคคลนะครับเพื่อปรับทัศนคติและก็ให้กำลังใจนักเตะให้จิตวิทยานักเตะเพิ่มมากขึ้นครับทำให้นักเตะของเรามีกำลังใจในการที่จะลงมาทำการฝึกซ้อมและก็มุ่งมั่นในนัดต่อไปนะครับโค้ชคาลิสโตได้บอกกับนักเตะของเราไว้ว่านะครับช่วงเวลาซ้อมนั้นอยากจะเห็นนักเตะของเรานั้นทุ่มเทแบบ 100% ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเพราะว่าใครนั้นเกิดอาการบาดเจ็บระหว่างที่ซ้อมหนักนะก็ยังมีเพื่อนที่สามารถจะทดแทนได้ครับฉะนั้นเขาอยากให้เวลาซ้อมและเวลาแข่งนั้นนักเตะของเราทุ่มเทแบบ 100% ทุกคนครับนี่ก็คือวิธีการแก้อย่างหนึ่งของโค้ชคาลิสโตในช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้บรรยากาศในการฝึกซ้อมจากที่เคยเครียดๆนะฮะก็กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลพี่น้องชาวอุลตร้าเมืองทองทุกคนครับ คือเข้ามาเชียร์ในบ้านมาให้กำลังใจกันใหม่ เรามานับหนึ่งกันใหม่มาเริ่มกันใหม่ที่ชัยชนะ เราต้องมุ่งมั่นแล้วเก็บชัยชนะให้ทีมเราขึ้นไปอันดับหัวตารางให้ได้ แล้วก็อยากจะให้แฟนบอลมาให้กำลังใจพวกเราง่ายๆ
ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันครับเพราะว่าบอล แต่ก็ไม่อยากพูดว่าบอลมีแพ้มีชนะก็คือแพ้ก็คือ นักบอลนะยิ่งเสียใจครับก็ยังไงก็ฝากแฟนบอลก็อย่าลืมมาเชียร์เราเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้เรานะครับคือ เราก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ
ก็เหมือนเดิมครับอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะเป็นกำลังใจพวกผมมากๆเพราะว่าตอนนี้ต้องการกำลังใจมากครับผมครับ
เชิญชวนครับกองเชียร์ซึ่งผมเข้าใจนะว่าแบบ มันสกอร์มันเยอะจริงๆซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะยอมรับแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราแบบ ที่เราแพ้เยอะขนาดนั้นอะซึ่ง ก็อยากให้ วันเสาร์เนี้ยก็อยากให้กองเชียร์มาช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆครับเพราะว่า ตอนนี้ผมว่าทุกคนนักเตะทุกคนอะต้องการกำลังใจจากกองเชียร์เมืองทองทุกคนที่จะมาคอยให้กำลังใจพวกเราครับ